สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ เป็นเรื่องราวอย่างไรบ้างนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ record เอาไว้ล่วงหน้านะจ๊ะ เนื่องจากว่าช่อง YouTube ช่องหลักนะคะโดนปิดกั้นหนึ่งสัปดาห์นะคะอืมก็ไม่สามารถที่จะโพสอะไรได้นะคะ แต่แต่ก็คือแฟนคลับเข้ามารับชมคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะ ของที่มันมีอยู่แล้วอะดูได้แต่ว่าอ่า new update อะไม่มีนะคะ ทำไม่ได้โพสไม่ได้นะคะอ่าเรามาดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำเอาไว้ล่วงหน้าให้กับทุกคนนะคะอ่าสามเหรียญเจ็ดดาบค่ะทุกคนค่ะ Justice นะคะ อัศวินถือดาบ King of Chalice นะคะ The Star มันเป็น part แห่งความยินดี เรื่องที่น่ายินดี คุณกำลังจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะ The Lovers ขึ้นมานะ สองไม้เท้า The Hierophant นะคะ แล้วก็แปดถ้วยนะคะทุกคนในตรงเนี้ยคุณเป็นคนมีจิตแห่งความเมตตาสูง ไม่ว่าจะต่อสัตว์เลี้ยงต่อเพื่อนต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกร่วมโลกนะคะ ก็เป็นคนจริงใจเนาะคุณเป็นคนจริงใจมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ชอบมีกิจกรรมในการพัฒนาทั้งทางจิตวิญญาณและทั้งทางการงาน สิ่งที่ครูอ้อรับรู้ได้หลายๆท่านจิตเป็นสมาธิที่นิ่งขึ้น คุณอาจจะอยู่ใกล้ชิดนะคะกับหลักของศาสนา เข้าถึงการธรรมะธรรมโมหรือการนั่งสมาธินะคะ เพื่อควบคุมความทุกข์ดับความทุกข์ในใจนะคะ ซึ่งคุณจะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางจิตวิญญาณของคุณอยู่นะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะคะ คอยบอก คอยชี้แนะ คอยให้คุณรู้นะคะ ให้คุณรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหน เพื่อที่จะปลอดภัยต่อชีวิตของคุณ คุณมักจะผ่านการโดนปองร้าย โดนลอบทำร้ายนะคะ ถึงขั้นจะเอาชีวิตเนี่ยนะ มาเยอะมากนะคะ คนที่ทำคุณก็ไม่ใช่คนที่อื่น เป็นคนอื่นไกล ก็เป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่ไม่ได้ผลประโยชน์จากคุณ เป็นคนที่ผิดหวังจากคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะโดนใส่ร้ายนะโดนใส่ร้ายอย่างรุนแรงนำพามาซึ่งความเกลียดชังจากคนหนึ่งอะนะคะเอา แบบมีคนคนหนึ่งมือที่สามใส่ร้ายคุณให้อีกคนคนหนึ่งฟังแล้วคนคนนั้นก็เกลียดชังคุณมากพอเกลียดชังนะคะก็หน้ามืดตามัวในการทำร้ายคุณนะคะความจริงมันกำลังจะกระจ่างชัดออกมานะคะอืม คุณกำลังจะถูกล้างมลทิน หรือสิ่งร้ายๆมันกำลังออกไปจากชีวิตของคุณทั้งหมดเลยที่คุณโดนมาส่วนใหญ่ที่ครูเห็นสัมผัสได้ คือการโดนทำร้ายลับหลัง นะคะ คือคนที่ทำร้ายคุณก็อย่างที่บอกนะคะไม่ใช่คนที่อยู่ไกลๆหรอกนะคะเป็นคนที่อยู่ใกล้คุณทั้งนั้นนะคะ ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะอืม เหมือนแอบล้วงเอาข้อมูลความลับส่วนตัวของคุณนะคะไปทำกลับมาทำร้ายคุณอย่างเงี้ยนะคุณต้องอยู่ท่ามกลางความรู้สึกของความอึดอัดนะความเกรงใจก็เหมือน รู้สึกอึดอัดอะนะคะมีในเรื่องของคุณไสยเข้ามานะคะไสยศาสตร์เวทมนต์คาถา อาคมนะคะสิ่งที่จะช่วยได้นะคะการสวดมนต์มันอาจจะ ไม่ได้ช่วยขับไล่ไสยศาสตร์ในแง่ที่ว่าจะอาจจะทำลายมนต์ดำแต่การสวดมนต์คือการสร้างบารมี การสร้างเกราะคุ้มกันให้กับตัวเองค่ะทุกคนอย่างน้อยช่วยเบี่ยงนะคะช่วยเบี่ยงได้นะอืม คุณ ถ้าคุณผ่านจุดตรงนี้ได้อะคุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีของคุณ นะคะคุณต้องผ่านด่านในเรื่องของคุณไสยคุณไสยนี่ก็ไม่ใช่ระดับธรรมดาด้วย เป็นระดับที่รุนแรงถึงขั้นจะเอาชีวิตของคุณนะนะแต่ด้วยเดชะบุญคุณอาจจะเป็นคนที่สวดมนต์อยู่แล้ว หรือถ้าคุณยังไม่ค่อยได้ทำเป็นนิสัยขอให้คุณลุกขึ้นมาสวดมนต์ให้เป็นนิสัยแล้วจะมีปาฏิหาริย์แก่ชีวิตของคุณนะคะบุญจะนำทางให้คุณได้พบกับคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ ก็ในตรงนี้ในสิ่งนี้ นะคะ คำว่าโอ้อวดนะคะแม่นยำ สวรรค์ ผู้ชนะสิบทิศนะไม่ช่วงนี้งดการแสดงตัวนะคะงดการออกสู่ออกสื่อการโอ้อวดนะคะในความรู้ความสามารถของตัวเองขอให้คุณอยู่ อยู่แบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวขอให้คุณอยู่แบบเงียบๆสงบสงบนะคะแล้วทำจิตสมาธิให้ดีแล้วคุณจะเกิดญาณแห่งการหยั่งรู้ที่แม่นยำขึ้นเพราะสวรรค์จะนำทางคุณละนะคะสวรรค์จะส่งข่าวสารผ่านกระแสแห่งจิตของคุณนะนะคะนะคุณจะได้รับรู้อะไรต่างๆที่มันแม่นยำขึ้นผู้ชนะสิบทิศเนี่ยคุณชนะอยู่แล้วนะคะคุณจะผ่านได้แต่คุณต้องอาศัยบุญบารมีจากสวรรค์นะคะก็สวดมนต์นั่งสมาธิสร้างพลังแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองแล้วคุณจะหลุดพ้นจากเรื่องคุณไสยตรงนี้นะเพราะว่ามีไพ่ขึ้นมานะคะที่เปิดออกมา อืมมีคนโดนทำร้ายในเรื่องนี้เยอะมาก คนที่ทำคุณก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลอะค่ะ เป็นคนรักเก่า เป็นคนที่เสียผลประโยชน์ในเรื่องของเสน่หากับคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่พยายามจะผูกจิตผูกใจ พยายามจะเอาคุณให้ได้อะทุกคนค่ะ พยายามจะมัดคุณ พยายามจะใช้เสน่ห์ผูกมัดคุณ แต่ทำเท่าไหร่มันก็ทำไม่ได้อะเนี่ย เนี่ยคนนี้จะใช้ มนต์ดำนะคะ ไล่มนต์ดำออกมา เพื่อที่จะมัดนางฟ้าคนนี้ The Star เนี่ยนะคะ แต่ถามว่าเขาทำได้ไหม เขาทำไม่ได้ เขาเหมือนคนที่คอยไล่ล่า ไล่ล่าชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลา คุณรู้ตัวแต่คุณก็ยังเป็น The Star คือแบบไม่ได้สนใจ มองโลกในแง่ดีนะคะ แต่ตัวเขาเหมือนคนบ้าคลั่งนะคะ ยิ่งทำร้ายคุณมากแค่ไหน ชีวิตของคุณก็ยังสุขสงบมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น คุณไม่ได้มีอาการ ต่อการทุรนทุราย ต่อการแสดงความเจ็บปวด ความทุกข์ใดๆออกมา คุณเก็บความรู้สึก คุณอาจจะมีความเจ็บปวดแหละนะคะ แต่คุณเก็บความรู้สึกนะคะ คุณไม่ได้โพสต์ผ่านโซเชียลออนไลน์ คุณไม่ได้อธิบายในสิ่งที่คุณเจอให้ใครได้รับรู้ คุณปล่อยผ่านนะคะ คุณพยายามที่จะหันหลังให้กับมัน เพื่อที่จะลืมอดีตที่มันเลวร้ายตรงนี้ แต่คนคนนั้นน่ะนะคะ เนี่ยคอยตาม ล่าคุณนะ ตามหาแหล่งข่าวสารของคุณนะคะ อาจจะใช้คนพยายามมาประชันชิดคุณมา มา มาติด มาตามติดคุณนะ อะไรประมาณนี้นะคะ หวังที่จะ ทำร้ายคุณนะคะ ซึ่งณตรงเนี้ยนะคะ เปล่าประโยชน์ค่ะ นะคะ ยิ่งทำคุณยิ่งดีขึ้นดีขึ้นนะ มันเป็นเรื่อง ด่านสุดท้ายนะคะ ที่คุณต้องเจอ ที่คุณต้องเผชิญหน้ากับมันนะคะ พอคุณผ่านพ้นแล้วเนี่ยนะคะ ความสดใสฟ้าใหม่นะคะ เปิดชัดมากนะคะ รอคอยพวกคุณอยู่ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณจะได้รับการตอบรับการตอบแทนมาในรูปแบบของชื่อเสียง การโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่สบายใจในสถานที่มันสวยงาม มันเป็นดั่ง ตามใจคุณเลย คุณหลายๆคนเป็นคน ชอบธรรมชาติใช่ไหม ชอบบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ สดชื่นอย่างเงี้ยนะคะ มีดอกไม้ลายล้อม มีบ่อน้ำนะคะ มีพื้นที่นะคะ สีเขียวรอบๆบ้านคุณเนี่ย คุณอาจจะได้มีชีวิตเป็นแบบนั้นนะคะ คุณไปอยู่ในชีวิตที่ดีนะคะ คุณจะได้ขึ้นสู่บัลลังก์นะคะ Justice คือการปกครอง คุณจะต้องปกครองคนมากมาย คนหมู่มาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโดนทดสอบ สิ่งที่คุณโดนมาอย่างหนัก มันคือการเรียนรู้นะคะ มันคือการเรียนรู้ของคุณนะ อืม พลังงานสิ่งที่ครูเห็นก็มองว่า มันเป็นช่วงเวลาที่แบบหลายๆคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าท่านอยู่กับคุณตลอดเลย คุณไม่ต้องรู้สึกว่าโดดเดี่ยว ท่านจัดสรรสิ่งที่มันคู่ควร สิ่งที่มันเหมาะสม สิ่งที่มันคู่ควรกับการฝ่าฟันของคุณท่านบอกว่าการต่อสู้ของคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องสูญเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วมันจะมีรางวัลใหญ่รอคอยคุณอยู่ ซึ่งรางวัลใหญ่ตรงนั้นมันมีสิ่งเดียวที่คุณไม่ได้รับคือในชีวิตของคุณคือคู่ครองคนรัก คุณจะได้เจอเนื้อคู่ตัวจริงของคุณ ซึ่งเขาเป็นคนสูงศักดิ์ เป็นคนยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ มีหน้าที่การงานตำแหน่งสูง หรือเป็นคนที่มีบุญบุญบารมีค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้เป็นนักปฏิบัติเลยนะคะ แบบใฝ่ดีอะค่ะนะคะ คุณจะต้องฝ่าฟันกับวิบากกรรม เวรกรรม หลายสิ่งหลายอย่าง มันคือการเรียนรู้เพื่อที่จะนำพาไปสู่การได้พบกับคนคนนี้หรือมันเป็นบททดสอบอะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วรางวัลที่รออยู่มันมีเพียงคนหนึ่งเดียวที่จะได้รับรางวัลนั้นมงกุฎอยู่ปลายดาบอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ใครๆที่ ที่จะได้รับในสิ่งนี้ คุณจะมีชัยชนะนะคะ เนี่ยเป็น The Empress น่าขนลุกมากเลยนะคะ คุณจะอยู่ในพื้นที่แห่งความปลอดภัย มีบริวาร มีคนมาร่วมแสดงความยินดีต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์นะคะอืมความเป็น The Empress ก็คือแบบสุขสบายอุรามาก ทุกคนไม่ลำบาก ไม่ทุกข์ร้อน พระสุพรรณกัลยานะคะ โยกย้าย อืม อารมณ์ดี ท่านบอกว่า พระสุพรรณกัลยาพระองค์ท่านก็ไม่ได้มีพระชนชีพอยู่ในประเทศไทยแผ่นดินสยามใช่ไหมนะคะ โดยหลักของพระองค์ท่านก็คืออยู่ที่เมียนมานะคะ ตลอดจนสิ้นพระชนชีพนะคะอืมแต่ว่าในในประวัติศาสตร์ไทยอ่ะ อันนี้ไม่ไม่ใช่ความจริงที่บอกว่าพระองค์โดนโดนปลงพระชนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พระองค์ไปสิ้นพระชนอ่ะนะคะ ด้วยกายสังขารด้วยโรคภัยไข้เจ็บของพระองค์เองอะนะคะ อืม ก็ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ก็ดั่งพระสุพรรณกัลยานะคะ ก็จะมีเกณฑ์ระหกระเหินโยกย้ายนะคะ อาจจะย้ายประเทศ ย้ายแผ่นดินนะคะ หมายถึงจากแผ่นดินเกิดไปสู่อีกแผ่นดินหนึ่งก็ได้ แต่แผ่นดินนั้นจะนำพามาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองความสุขครอบครัวใหม่นะคะ อืม การที่เขาบอกว่าคุณจะต้องผ่านความโศกเศร้าเสียใจ ก่อนที่คุณจะไปเจอการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขมากๆนะคะ อืม มีบริวารที่หนุนนำคุณจงรักภักดีต่อคุณ มีเพื่อนพ้องที่น่ารักกับคุณเนี่ยนะคะ คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาอันโหดร้าย การช่วงชิง ชิงดีชิงเด่น การโดนใส่ร้ายป้ายสี นะคะผ่านจุดแห่งการสูญเสียความโศกเศร้าเสียใจ นะคะ เสียของรักเสียสัตว์เลี้ยงเสียสิ่งที่ คุณรักมากเสียคนที่คุณรักมากอะไรเงี้ยมันเกิดการสูญเสียคุณจะต้องผ่านนะคะวงจรแห่งคนโลภนะคะอ่าคุณจะต้องไปตกอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ของคนโลภคนอันธพาลนะคะ ที่คอยดักทำร้ายคุณนะทุกอย่างคือมันเป็นบททดสอบหรืออาจจะเป็นแบบฝึกหัดเนาะ ให้คุณได้ฝึกฝนตัวตนให้คุณได้ฝึกฝนความแข็งแกร่งเพราะ ถ้าคุณไม่ได้ผ่านจุดนี้ไปเลยแล้วคุณจะก้าวขึ้นสู่บัลลังก์อย่างเข้มแข็งอย่างแข็งแกร่งได้อย่างไรเพราะ คำโบราณเขาบอกว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวเพราะฉะนั้นการที่คุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดคุณต้อง ผ่านการโดนเฆี่ยนตีผ่านการฝึกฝนผ่านเรื่องราวของความเหน็ดเหนื่อยมานะคะคุณถึงจะรู้ทันคนน่ะนะคะเขาสอนให้คุณรู้ทันคนเพราะในวันที่คุณขึ้นสู่จุดสูงสุดคุณจะต้องเจอสายประจบสอพอคนดักทำร้ายคุณคนโจมตีคุณคือคุณจะโดนแบบหนักมากนะคะคนทะเยอทะยาน นะคะจะนำพาความเครียดความปวดหัวความทุกข์นะคะมาให้กับคุณนะคะ ทุกคนที่จะทำร้ายคุณล้วนเป็นคนที่ เหมือนจะดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าก่อนที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะย่อมผ่านการขัดเกลา นะคะผ่านการเรียนรู้จนรู้เท่าทันคนไม่อ่อนต่อโลกนะคะแล้วคุณจะอยู่บนบัลลังก์นั้นได้อย่างยั่งยืนยาวนานเพราะว่าจุดที่คุณจะต้องขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะคะคุณจะมีชื่อเสียงมีหน้าตามีหน้าตาในสังคม มีคนรู้จักคุณเยอะมีคนต้องเคารพยำเกรงคุณนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณเจอเรื่องราวร้ายๆมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเส้นทางนะคะ ขึ้นสู่บัลลังก์นะคะอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะนะคะ มันย่อมไม่ง่ายมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะคุณดูเศรษฐีนะ จะในไทยในจีนในระดับโลกก็แล้วแต่ทุกคนล้วนผ่านชีวิตวัยเด็กในความลำเค็ญมาความปากกัดตีนถีบความเพียรความพยายามจนขึ้นสู่จุดการเป็นเจ้าสัวเป็นมหาเศรษฐีนะคะพวกเขาต้องผ่านบทพิสูจน์กันเยอะมากนะคะเขาถึงจะได้เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณก็ไม่ได้ต่างจาก บรรดาเศรษฐีเจ้าสัวคนรวยทั้งหลายนะคะเศรษฐินีทั้งหลายนะคุณจะต้องผ่านความอดอยากคุณจะต้องผ่านการโดนหักหลัง ผ่านการโดนลอบปองร้ายนะคะเขาทุกอย่างเนี่ยเขาสอนเนี่ยเขาสอนให้คุณ ไม่อ่อนต่อโลกไม่เชื่อคนมากเกินไปก่อนที่ในวันที่หนึ่งที่คุณขึ้นสู่จุดสูงสุดถ้าคุณไม่มี skill ทักษะพวกนี้คุณจะร่วงลงมาจากบนบัลลังก์แล้วคุณจะเจ็บหนักมากกว่าเดิมด้วยนะคะจะเป็นเช่นนี้นะคะ ในพลังงานนะคะมันเป็นในเรื่องของเกณฑ์โยกนะคะทุกคนโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือคู่ครองของคุณจะเป็นคนต่างประเทศแดนไกลนะคะไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยแต่เขาอาจจะพำนักอยู่ในเมืองไทยนะเพราะว่าเจ็ดดาบมันเป็นลักษณะของการอพยพเนาะ คือการพำนักอยู่ชั่วคราวการมาศึกษาเล่าเรียนมาทำงานนะคะมาพึ่งพิงพักพิงบนอยู่บนแผ่นดินสยามแต่ว่า คู่ของคุณน่ะหน้าที่หลักๆของเขาในวันหนึ่งเขาต้องกลับไปสู่การปกครองสู่การทำงานสู่ตำแหน่งสำคัญของเขาในบ้านเมืองของเขาและคุณก็จะต้องไปกับเขาด้วยอะไรเช่นนี้นะคะ อืมมันเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะ เขาเป็นใครนะคะ คนคนนี้ก็ เป็นผู้มั่งมีด้วย เงินตราเงินทองทรัพย์สินมากมายนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคู่ที่จะได้แต่งงานกับคุณนะเป็นคู่ที่จะปกป้องคุณ ให้ผ่านจากการโดนลอบทำร้ายให้โดนให้ผ่านจากความขัดสนความเครียดความทุกข์ เขาจะนำพาความสุขนะคะเขาจะนำพาความสุขต่างๆมาให้กับพวกคุณน่ะนะคะสิ่งที่พอเห็นแบบคุณจะได้รับความสุขนะคะ อันเปี่ยมล้นมากๆนะอืมคุณเหมือนคนที่แบบ โดนแต่มีแต่คนลุมลุมทำร้ายทำร้ายทำร้ายคุณอะแต่เขาก็บอกว่า นี่คือเสี้ยวสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้าย ที่คุณจะหลุดพ้นแล้ว คุณจะมีความสุขค่ะในชนิดที่ว่า ไม่มีใครเข้าถึงตัวคุณได้ไม่มีใครทำร้ายคุณได้จะมีคุณจะได้รับการปกป้องคุณจะได้รับการคุ้มครองดูแลนะคะเป็นอย่างดีนะคะ พลังงานก็จะออกมาใน ในส่วนนี้ในประมาณนี้นะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจนมากนะค่ะไพ่บอกต่อนะช่วงนี้นะคะอ้อทำคอนเทนต์จะมาแนวเดียวกันหมดเลยเนาะสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกนะ มันแบบมันแบบ อะไรต่างๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยคุณคุณจะได้เจอคู่ครองที่เป็นนักบริหารนักปกครองหรือคนที่แทบจะเป็นคนคนเดียวกันกับคุณได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเหนือความคาดหมายนะคนนี้นะคะ เป็นอัศวินนะคะ เป็นคนที่กำลังจะได้มาสัมผัสนะคะใกล้ชิดกับคุณนะ แล้วก็ปกป้องคุณได้นะคะเป็นคนรูปงามอืมเป็นคนรูปงามรูปร่างสมส่วน นะคะเขาจะดึงคุณออกจากวังวนของการโดนปิดกั้น วังวนของการโดนจำกัดพื้นที่วังวนของการที่คุณจะต้องย่ำอยู่กับที่อะค่ะเขาจะมาปลดปล่อยคุณเหมือนเหมือนคุณโดน โดนผ้าแดงโดนผ้ายันนะนะโดนปิดด้วยผ้ายันอะเขาจะมาปลดปล่อยพันธนาการสิ่งนี้ออกให้กับคุณน่ะนะคะเนี่ยการมาของเขา นะคะ ไม่ธรรมดา ถ้าคุณโดนไสยศาสตร์ คนนี้ก็มีบุญมากพอที่จะทำให้ของมันเสื่อมสลาย มันถูกปลดปล่อยออกไปนะคะ เขาคู่คนนี้เป็นคู่ที่มาเพื่อปลดปล่อยและนำพาคุณขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ ในเรื่องของความเป็นเศรษฐี ในเรื่องของความร่ำรวยทั้งปวงนะคะ การมาพลิกชะตาชีวิตของคุณ การมาพลิกฟื้นนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณเดิน คุณโดนแบบฉุดล้างชีวิตลงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงให้นะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันนะ ชายหญิง ซึ่งก็จะเป็นอภิชาตบุตรด้วย ที่จะเอาข่าวดีนำพาข่าวดีอะไรต่างๆ มาให้กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งพลังงาน อ้อก็มองว่ามันเป็น เป็นพลังงานที่มีความสุขค่ะทุกคน เป็นพลังงานที่คุณจะมีความปลาบปลื้มปิตินะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาส่งข่าวสารนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็รู้สึกว่ามันก็จะต้องมีการสูญเสียของรักสิ่งรักเพื่อแลกกับการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกันนะ แบบบางอย่างมัน มันเป็นในเรื่องของวงจรนะคะ สัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนะคะ การสูญเสียการสูญหายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนขอให้คุณยึดหลักของการทำสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่น แล้วคุณก็จะผ่านทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่นนะคะ มันจะไม่มีความเจ็บปวด คุณจะมี คุณจะสามารถรับแรงกระแทกได้ ได้ ได้ดีกว่านี้อะไรเช่นนี้ ถ้าคุณฝึกทำสมาธิดีๆนะ นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคู่ครองของคุณใกล้มาถึงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ คนคนนี้เหมือนเขารอ เขาแค่รอเวลาที่จะเข้ามาหาคุณนะ เขาไม่ได้ตามหาคุณเหมือนเขาเห็นคุณแล้ว เขารู้จักคุณแล้ว แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะคะ แต่คุณอาจจะฝัน ฝันนั่นนี่นะคะ แต่อ้อมมองว่าเขาแค่รอเวลาที่เหมาะสมในการที่จะมาปรากฏตัวในชีวิตของคุณ เพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่า รอให้คุณจบสิ้นวิบากกรรม รอให้คุณจบสิ้นเวรกรรม แล้วคนคนนี้จะพุ่งเข้ามานะคะ มาเพื่อเริ่มกับคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คำว่าเริ่มต้นคือคงไม่ใช่แฟนเก่าแล้วแหละ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของคู่ที่มาจากภพชาติอดีตชาติที่จะตามหากันจนเจออะ แต่ แต่ที่หลักๆอะ อ้อมมองว่าเขาเหมือนมีเซนส์ลึกๆมากเลยอะนะ อาจจะนั่งสมาธิหรือว่าเหมือนเกิดการหยั่งรู้ได้ว่าโอเค คุณ คุณหน้าตาเป็นแบบนี้ คุณทำอะไรอยู่ เขาเห็นชีวิตของคุณว่าคุณโดนอะไรมาเหมือนเขารอเวลาที่จะได้พบปะเจอหน้าคุณนะคะ เขารออะค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบอย่างรู้เกิดการอย่างรู้ได้อย่างลึกซึ้งหรือบางบางคนเขาไปดูดวงนะคะอ่าอาจจะแบบมีผู้ทำนายเฉียบๆเนาะอืม เพราะฉะนั้นเขาอย่างที่อ้อบอกนะ คนคนนั้นแค่รอเวลาในการที่จะเข้ามาหาคุณ นะคะ เขาซุ่มดูคุณอยู่ เขาซุ่มมองดูคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เห็น อะไรหลายๆอย่างในตัวคุณ นะคะเดี๋ยวมาดูซิว่า คนที่ซุ่มดูคุณหมายถึงว่า คู่ครองอะนะคะ เนื้อคู่ของคุณน่ะ นะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะอืม เนื้อคู่ของคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ <laughs> เขาบอกว่า เขาตามหา คนที่จะ เหมาะสมที่จะนั่งอยู่เคียงข้างบนบัลลังก์กับเขาอะค่ะ เขาหาคนที่เหมาะสมก็ตามหาคนที่คู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างเขา นะคะด้วยศีลบารมี ความตั้งมั่นอะไรต่างๆแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาจำคุณได้ด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ นะรู้จักกับเขามาหลายภพหลายชาติแล้วเขาก็เหมือนระลึกนะคะระลึกได้อย่างรู้ได้อะไรประมาณนี้ แล้วคนที่ ปองร้ายคุณรอบทำร้ายคุณเป็นยังไง คนที่ปองร้ายคุณนะคะชีวิตเป็นยังไง ก็แหย่คุณอยู่อย่างนั้นแหละนะ <laughs> ก็แหย่ก็สร้างหน้าความก็สร้างความน่ารำคาญน่ะนะคะ พยายามที่จะให้ คุณแย่คุณพังถึงเหตุแบบถึงขั้นแบบ อยากจะให้คุณมีอันเป็นไปเลยก็ได้นะถึงแก่ชีวิตนะเดทอะแบบคิดไม่ดีเลยอะค่ะ อยากจะแบบไม่ให้คุณมีความสุขไม่ให้คุณสมหวังไม่ให้คุณเจอคนที่ใช่ของคุณเอาคนแบบนี้คนประเภทนี้คืออิจฉานะเป็นคนมีปมนะนะคะ สภาพชีวิตเขาอยู่ยังไงคะตอนนี้ สภาพชีวิตของเขา นะคะ ถามว่าเขาลำบากไหมอ้อมมองว่า เขาไม่ลำบากนะแต่เขาก็ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ยอมรับไม่ ไม่ยินยอมในสิ่งไม่เชื่อว่าอ่าโอเคโอเคสิ่งที่ตัวเองมีมันก็ดีอยู่แล้วแต่ ดูนิสัยเขาเป็นคนแบบ ชอบเอาชนะค่ะทุกคน เป็นคนชอบเอาชนะเป็นคนที่แบบ อยากได้รับการยอมรับว่าเป็นคนเก่งอะไรประมาณนี้นะคะเอามาดูกันว่า คนที่ทำร้ายคุณนะรู้สึกยังไงกับคุณตอนเนี้ยคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนเนี้ย ในใจนะเขาคิดแค่ว่า อยากเอาชนะอยากอยู่เหนือคุณอยากควบคุมคุณได้อิจฉาทุกอย่างเลยอิจฉาว่า เหตุใด เขาถึงทำอะไรคุณไม่ได้เหตุใดคุณถึง ยังมีความสุขยังมีสิ่งดีๆยังมีปาฏิหาริย์ในชีวิตเข้ามาอยู่เสมอ แบบ อยากได้เหมือนคุณอยากมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเหมือนคุณด้วยนะ อยากเป็นเช่นนี้นะคะ คนคนนี้ มองแต่ในเรื่องของผลประโยชน์แสดงว่าอยากควบคุมคุณเพื่อ เอาไว้เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองอะนะคะ อืม เอามาดูอีกนะแล้วเขาจะได้รับเวรกรรมอย่างไร มันก็ไม่ดีอยู่แล้วค่ะทุกคนชะตากรรมของเขาอะนะคะ ชะตากรรมของเขาอาจจะครอบครัวแตกไง ครอบครัวแตก แตกพังแฟนนอกใจหรือเวรกรรมก็อาจจะไปตกที่ลูกเขาไปตกคนที่ถึงคนที่เขารักก็ได้นะคะเนี่ยมันจะไปอาจจะไม่ได้ลงที่เขาโดยตรงอาจจะไปลงกับคนที่เขารักมากซึ่งเขาอาจจะต้องเจ็บปวด แทบขาดใจก็ได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเขาจะโดน เขาจะโดนหนักเหมือนกันเขาจะโดนวิบากกรรมทำงานอย่างหนักเลยนะคะ นะเขาจะต่อไปเนี้ยเขาคิดจะทำอะไรคุณได้อีกไหม เขาคิดสรรหาทุกวิถีทาง ทุกๆแนวทางในการที่จะกำจัดคุณในการที่จะทำร้ายคุณโดยเฉพาะ หลักทางการเงินเนี่ยอยากให้คุณเสียเงินอยากให้คุณจนอยากให้คุณลำบากนะอยากให้คุณแบบ ล้มละลายบ้านโดนยึดรถโดนยึดอะไรเช่นเนี้ยนะคะความคิดคือ คือไม่ดีอะนะคะอืมแล้วคุณไปทำอะไรให้เขาไหมอ่ะดูซิ อืมทำไมเขาถึงทำร้ายคุณนะคะ คุณไปทำอะไรคุณไปทำร้ายคนคนนี้ไหม คุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขา คุณไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะคุณแค่ปฏิเสธ คุณแค่ปฏิเสธเขาอืม คุณไม่สนใจเขาคุณหนีเขาเนี่ยคุณไม่สนใจเขาคิดว่าคุณทิ้งเขาเขาแสดงว่าเกี่ยวข้องกับความรักนะคะเขาคิดว่าคุณทิ้งเขาในวันที่เขาลำบากเขาก็อยากให้คุณจนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ความจริงคือคุณอาจจะรับไม่ได้ในพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างของคนคนนี้อยู่ก็ได้นะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมา เนาะอืมแต่อ้อมมองว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกคุณดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางกระหม่อมคุณเลยนะคะโอ้โหเขา เขาปัดออกหมดนะ อืมเขาประงบประหงมคุณมากด้วยซ้ำ เพื่อที่จะนำทางคุณไปสู่ ความสุขที่ยั่งยืนนำทางคุณไปสู่ครอบครัวที่แท้จริงของคุณสู่เนื้อคู่ตัวจริงของคุณน่ะนะคะเขาพยายาม นำทางคุณตลอดเวลาไม่ให้คุณสนใจไม่ให้คุณผูกใจเจ็บกับคนนี้ไม่ให้คุณนึกถึงคนคนนี้เลยถ้ายิ่งนึกถึงก็ยิ่งเป็นการผูกใจเจ็บนะคะเขาแบบเหมือนพยายาม เบี่ยงคุณออกนะคะไม่ให้คุณสนใจแล้วให้คุณแบบ ไปสู่เป้าหมายที่มันรอคอยคุณอยู่อะไรเช่นนี้นะคะ ชีวิตของคุณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกคนอ้อมองว่า มันก็คือบททดสอบหนึ่งนะคะ ที่คุณทำได้แล้วนะคะ อืมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ อำนาจบารมีเกียรติยศชื่อเสียง ความน่าเกรงใจ การมีชัยชนะหลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างยาวนานนะคะ ชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวจะมีโชคดีหลั่งไหลเข้ามามากมายทั่วทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ คุณอดทนรอได้เพราะว่าเห็นเจ็ดวันซะด้วยซ้ำเจ็ดวันนี้นับจากวันนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลง ในสู่จุดในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อสารออกมาอ้อเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคงอยากให้กำลังใจคุณในวันที่คุณสับสน ในวันที่คุณรู้สึกว่าทำไมคุณต้องจมอยู่เช่นนี้นะคะ จงเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เชื่อเซนส์ลึกๆของตัวเองว่า เนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะไม่เหนื่อยเปล่า คุณจะไม่ดิ้นรนสูญเปล่า คุณจะไม่เหนื่อยฟรีค่ะ ทุกๆการเหนื่อยของคุณมีนัยยะความหมายซ่อนอยู่ มีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ไว้มอบให้กับคุณอยู่นะคะ เพราะนั้นใครที่ทำร้ายคุณก็ย่อมแพ้ภัยตัวเองไปด้วย นี่คือเรื่องราวนะคะของไพ่เล่าเรื่องนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ